วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายพงษ์ฤทธิ์ ชื่นอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ แปด มอบหมายให้นายชาญวุฒิ ดีล้อม หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สี่ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการขุดลอกร่องน้ำธรรมชาติจากลำชีน้อย เพื่อระบายเข้าหนองน้ำหนองไดเก๊ก ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณประโยชน์ของราษฎรบ้านศาลา ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ประมาณ สิบหก ไร่ สืบเนื่องจากนายแดง สุขดินดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบหก ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ร้องขอให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ แปด ดำเนินการขุดลอกร่องน้ำธรรมชาติลำชีน้อย เพื่อระบายเข้าหนองน้ำดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อเก็บกักน้ำไว้ให้เพียงพอต่อการอุปโภค การเกษตรและเลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูแล้ง ให้แก่ราษฎรบ้านศาลา จังหวัดสุรินทร์ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หลังคาเรือน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ แปด ดำเนินการขุดลอกร่องน้ำลำชีน้อย เพื่อผันน้ำเข้าหนองน้ำ ทั้งนี้เพื่อเก็บกักน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภค การเกษตร และเลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูแล้ง ให้แก่ราษฎรบ้านโนนจำปา และบ้านสากุด จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สองร้อยเจ็ด หลังคาเรือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ตามนโยบายกรมชลประทาน ที่ให้ทุกหน่วยงานในสังกัดช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบปัญหา และได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเสกโสม เสริมศรี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สาม ได้มอบหมายให้นายพิทักษ์ แสงสิริ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สี่ ร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์พิชัย โดยมีนายกรกฎ ชยุตรารัตน์ สหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในที่ประชุมพร้อมคณะอนุกรรมการพิจารณา เพื่อขออนุญาตใช้ที่ดินภายในนิคมสหกรณ์พิชัย ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีมติในที่ประชุมเห็นชอบกับโครงการ และจะเสนอเรื่องขออนุญาตต่ออธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ต่อไป โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองน้ำไหลระยะที่ สอง จังหวัดอุตรดิตถ์ มีลักษณะโครงการขุดคลองระยะรวมประมาณ สอง กิโลเมตร พร้อมอาคารประกอบ หากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่เขตอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลพญาแมน ตำบลท่ามะเฟือง ตำบลคอรุม พื้นที่รับประโยชน์ประมาณ สองหมื่น ไร่